เอาล่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะผมวันนี้ผม Ice Kid dee นะผมกับ Happy Wheels นะผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผม นี่ อันนี้ผมเล่นมาถึงด่านเนี้ย แต่ด่านนี้ไม่ผ่านสักที ยากชิบครับผม ตรงนี้เร็วไม่ได้ ตรงนี้เร็วไม่ได้ ไม่งั้นโดนดีดแน่ครับผม ไป เออ อันนั้น นั่น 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 ชัด ชัด แช่ ชัด แช่ ชัด แช่ ไปเลย นี่ครับผม โอ้ เนี่ยแหละผม มันยากเนี่ยแหละ ผมถึงไม่ผ่านสักทีนะ ด่านนี้โคตรยากเลย โดยเฉพาะตรงเมื่อกี้ แต่ตรงเมื่อกี้ยังจิบจิบนะ จิบจิบ จิบ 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 เออ โอ้ โอ้ yes โอ้ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร ให้แรงโน้ม เนี่ยแหละผมถึงเล่นไม่ผ่าน โดนจิ้มตายดีกว่า
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น ผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงิน แล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุด ผมเพิ่งฝากเงิน 19 ดอลลาร์เพื่อการค้า แล้วเลือกว่ากราฟจะไปทางไหน ขึ้นหรือลง แล้วก็ทำการเปิดคำสั่งเทรด หากคำคาดการณ์ถูก ผมจะได้รับเงินเพิ่มถึง 100% จากจำนวน
ไม่ ไม่เอา ไม่เทรด ไม่ต้องลงทะเบียนอีก ยุ่งยาก ครับ เออ ชัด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  จิมมี่ ขับรถเป็นปะเนี่ย ไม่เป็นครับ แล้วจักรยานนะ ไม่เป็นเหมือนกันครับ อ้าว มึงขับจักรยานไม่เป็น แล้วมึงวิ่งได้ไง ไม่รู้เหมือนกันครับ อ้าว เวอร์ชันนี้จิมมี่ตายไม่ได้นะผม มีแต่พ่อที่ตายนะ ส่วนจิมมี่เนี่ย โอ้ย รอดทุกสถานการณ์นะ จิมมี่ มันทะลุทุกอย่างครับผม ตัวมัน ผมเคยทดสอบตรงด่านแรกแล้ว มันโดนใบมีดไม่เป็นอะไรเลยนะ เรียกง่ายๆครับผม มันคืออีจ้า ไปเลย ไปเลย โอ้โห ไอ้ลูกทรพีเหยียบพ่อได้ลงคอ ขอโทษทีพ่อ ไม่ต้องมาขอโทษเลย ทัน ทัน มา มา เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่อง หัวใจ หัวใจไปเลย ชิบ เอา เอา ถ้าใครถามว่าข้างล่างมีอะไร อยากรู้ก็ไปเล่นเอาเองนะจ๊ะ ไม่ต้องมาถามกู กูก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห โคตรซ้ำกำซัดแม่งยังมีน้ำมากระยี้กูอีก ชีวิต พ่อขับดีๆ ขับดีๆ เออ พ่อขับดีอยู่ ลูก ไม่ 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 โอ้ โอ้ บ้าปะเนี่ย กดดันพ่ออยู่ อี จำได้ตรงนี้มันจะมีขึ้นขึ้นลงลง ฮึด ฮึด โอ้ โอ้ โอเค โอเค ตรงนี้ต้องใจเย็น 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 โอ้ ใจร่มๆ ใจร่มๆ เข้าไว้ ตรงนี้ต้องไปเร็ว โอเค ตรงนี้ต้องไปเร็ว ตรงนี้ต้องไปเร็ว ตรงเมื่อกี้ต้องไปเร็ว ไม่อะ ผมไม่เล่นพนันนะ ผมไม่เล่นพนันนะ ผมไม่เล่นพนัน ทำไมเดี๋ยวนี้เขาชอบบังคับให้คนพนันกันวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม แบตน้อย แบตน้อย ชาร์จแบต เป็นกรรม ถ้าเกิดตอนนี้ใครดูไม่รู้เรื่องก็ไม่แปลกแล้วครับผม นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนลูกตายลูก นี่แหละ นี่แหละ ข้างล่างมันเป็นอย่างนี้ไง เออ ไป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  โคตร โคตร กำลังจะหาย เออ แล้วก็ผมมีแมป Mission Impossible ดูนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวไม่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 โหลดเลเวลมาก่อน อันนี้เลย Play นี่แหละเลเวลที่คุณสร้าง นั่นแหละ นะ โหลดเลเวล accept level ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่ผมขอเลือกอันนี้ จึ๊บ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 ผมรอให้มันใช้ฮาปูนหมดแล้วผม แบบมันติดคอ เออ เอายังมีอีกอัน โอ้ โอ้ แขนก็ไม่มีมึงยังจะรังแกกูอีก เออ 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 เอาใหม่ จึ๊บ โอ้ ชุบ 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 ปั๊บ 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 แน่ ผมเด้งกลับด้วย เป็นไง เด้งฮาปูนกลับ เอ๊ะ อันนี้ นี่ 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 อ่ะ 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 นั่นแหละ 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 ฮ่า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  ไม่ได้แอมกูหรอก โอเค มึงแดกไปแล้ว ฮะ อะไรอ้า อ้า
นี่มีเรื่องจะบอกนี่เรื่องหนึ่ง
แป๊บนึงนะผมขอพูดคุยกับแม่ผมก่อน อะไรนะครับ
ว่า ท่านบอกว่า เดี๋ยวเล่นเกมให้เสร็จก่อนก็ได้
โอเคครับผม โอ้โอ้โอ้ เออ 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 พิการ เอ๊ะทำไมต้องมาติดอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้จุ๊บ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  มาเรายังไม่ได้จุ๊บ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 นี่ จะรอให้ยาปูนแกหมดก่อนฉันเลย เฮ้ยทำไมด่านนี้มันอ้าว เออ เออผ่านแล้วโว้ย ไอตัวนี้บ้าง จะหลบยังไงวะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ฉันจะหลบได้เนี่ย นี่ไง นี่ไง กูนึกว่ามึงจะรอดได้ อ๋อ จริงๆเกมตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ โอเคก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยทำไมต้องมาติดตรงนี้เนี่ย เฮ้ยแต่วิธีเมื่อกี้ work ว่ะ นะ ผมว่าครั้งหน้าผมน่าจะปิด Wi-Fi ไม่อะตอนนี้แหละปิด Wi-Fi เลย นะ ผมขอปิด Wi-Fi แล้ว นะเพราะ มันไม่ไหวจริงๆว่ะท่านผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหวยาเรยาเรดาเฟยาเร กูยังไม่ได้กดอะไรเลยมันก็เด้งกูไป App Store แล้ว ไป ไปบนไปเลยลูกเออนั่นแหละ อย่างน้อยมึงก็ล่ออะไรให้กูได้บ้างนะ ตอนนี้เราก็ต้องเอา โอ๊ยโอ๊ย อาปูนอาปูนยา อาปูนอาปูน โอเคเขาเส้นใจหรือว่าชนะแล้วไม่เล่นแล้ว นะ เลือกลุงคนนี้บ้าง ลุงคนนี้คนเจ็ดได้ โอ้ยร้อนเอ้ย ร้อนเอ้ย ลุงไม่มีอะไรจะเสียแล้วขอมาเสียกับเกมนี้ก็แล้วกันอ้า ร้อนเอ้ยร้อนอ้าร้อนเอ้ยลุงจะไป ลุงจะไป ร้อนเอ้ย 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 ร้อน ช่วยลุงด้วย ร้อน เอาไป อันนี้ ร้อนเอ้ยอย่าทำอะไรลุงเลยโอ้ยลุงเข้าใจอย่างสวัสดิภาพได้ไหมอ่ะ ฮะ ให้ลุงเข้าใจอย่างสวัสดิภาพได้ไหมไอ้หนูเอ้ยโอ้ยเด้ อ้า มึงยังดีดกูมาอีก บินกันนะ เออ เย้ เย้โอ้ ไอ้หนูให้ลุงเข้าใจเด้อ ร้อนเอ้ยร้อนเอ้ยให้ลุงเข้าใจ ร้อนเอ้ยอ้าวโหปักตรงไหนไม่ปักไปปักตรงนู้นทำไม ปักตรงโอ้ เฮ้ย โอ้ย เป็นเม่นเลยลุง โอ้นึก กำลังจะบอกว่านึกถึงสมัยที่เป็นเสีย และเต้นบีบอย เปลี่ยนตัวก็ได้วะ เป็นอีป้าคนนี้ก็แล้วกันนะ ป้าคนนี้ โอ้ โหจะมาติดอยู่วันนี้ได้ไงเนี่ย อ๋อนั่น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 นี่ ชิบ อาจารย์นั่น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 นี่อันนี้อันนี้นั่นนี่ จับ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 ฮับปั๊บปั๊บ อัพยังออกจักรยานไม่ได้โอ้ย เดี๋ยวปิด Wi-Fi แล้วมึงมีโฆษณาได้ไง อ๋อลืมไปปิด Wi-Fi มันลดโฆษณาไม่ใช่ เอาทำให้ลด ไม่ได้แล้ว
No.
ไม่ได้ทำให้โฆษณาหายไป ลืมไปเลยเว้ย อืมอืม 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 จิ๊บอันนี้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  อันนี้อ๋อ ปล่อยฉันนะ เอาเป็นว่า นั่นแหละ นี่ครับผมอันนี้คือเลเวลที่ผมสร้างซึ่งมัน เดี๋ยวก่อน มันมีปุ่มไหนมั่งวะเนี่ย Edit โอเคผมจะให้ตัวละครผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ สร้างกำแพงเหมือนกับ Impossible ทั่วๆไปแต่อันนี้จะเป็นกำแพงแบบ ไม่ใช่ดิมันไม่ได้ต่างกันที่กำแพง แต่มันต่างกันที่ฮาปูนที่มันเยอะโคตรๆแล้วก็ แบบนี้ <laughs> เรียบร้อยแน่มึง ตายแน่ๆ เป็นไง ผมบอกเลยไม่รอด นะ แบบนี้เนี่ยยังไงก็ไม่รอด มันต้องอย่างนี้ดิ เออ ตาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปนี้ครับผมสวัสดีครับ